ครับพี่ๆมาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องครับวันนี้มาแกะกล่องพัสดุนะครับเหลืออยู่2กล่องนะครับนะใช้บริการของไปรษณีย์ไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ <coughs> ขอให้แท้นะครับพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับท่านไหนจะฝากปล่อยนะครับ นะจะฝากปล่อย นะจะแบ่งปันให้ท่านอื่นได้เช่าบูชาต่อส่งมาได้เลยครับนะ แอดไลน์กันได้เลยนะ 0924191588 ครับแอดไลน์ส่งรูปเบื้องต้นมาก่อนนะผมก็จะสแกนพระของพี่ๆก่อนนะครับว่าแท้หรือไม่แท้ถ้าไม่แท้ผมก็ไม่อยากให้ส่งมาเสียเวลานะครับส่งมาไม่ต้องกลัวพระหายหรอกครับนะถึงผมแน่นอนครับไม่ใช้บริการของอะไรก็ตามจ่าหน้าซองให้ชัดเจนครับ นะเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผมแล้วก็ห่อหุ้มให้ดีๆแบบนี้ครับโอ้โห ชุดใหญ่ไฟกระพริบจ้ะนะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ ห่อนี้ครับ คู่แรกนี้เป็นพญาเต่าเรือนนะครับรุ่นไตรมาสครับ นะกระไหลทองลงยาครับสวยๆเลยครับ นะหลวงปู่หลิวนะจัดสร้างและปลุกเสกในปีพ.ศ. 2538 ครับจมูกโด่งมากครับพี่ๆรุ่นไตรมาสบูรณะพระราชวังสนามจันทร์กระไหลทองลงยาตอกโค้ดนะด้านหลังชัดเจนครับสวยสมบูรณ์มากครับ นะฮะ สวยมากครับขนาดน่ารักนะครับนะคุณพี่สุภาพสตรีก็บูชาได้นะครับ นี่ครับเทียบกับเหรียญบาทก็ใกล้เคียงกันเลยเห็นไหมครับ นะฮะสวยสมบูรณ์มากนะครับ แล้วท่านจัดสร้างและปลุกเสกในปีพ.ศ. 2538 จ้ะ นะรุ่นนี้องค์พระเทพมาเป็นประธานในการเททองหล่อหลอมชนวนมวลสารนะครับในปี 38 พิธีใหญ่มากครับ นะฮะราคาไม่แพงครับผมแบ่งให้ไม่ถึง 3,000 ครับนะใครพบเจอก็จัดไปนะครับ1คู่นะครับ ต่อไปมีเจ้าสัวครับเจ้าสัวนะครับ โอ้โหบล็อกอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอลงกล้องหน่อยนะครับผิวสวยมาก บล็อกจอขีดด้วยครับ บล็อกจอขีดครับนี่ครับจอจานมีขีดครับนะบล็อกจอขีดนิยมแล้วนิ้วครบจมูกโด่งผิวแดงๆครับ นะฮะ รุ่นเจ้าสัวชื่อดีเป็นมงคลครับใครอยากเป็นเจ้าสัวฉันนะสิฉันนะสินะครับ <laughs> นะปี 2538 ต่อโค้ดคมๆครับพื้นผิวเหรียญนะครับตึงๆครับชัดเจน เลข3สวยๆฮะหางไม่ขาดไม่กุดไม่งอไม่สั้นนะครับสวยมากครับรุ่นเจ้าสัวครับนะเคยมีราคาขึ้นไปสูงสุด เกือบ 6,000 7,000 นะครับนะฮะบล็อกนิยมเนี่ยทะลุ 6,000 กว่าบาทไปนะครับนะฮะ แต่ถ้าใครพบเจอคลิปนี้ผมแบ่งให้ไม่ถึง 3,000 นะครับเจ้าสัวนะปี 38บล็อกจอขีดนิยม โอ้โห พี่ๆดูองค์นี้ครับพร้อมเลี่ยมเงินด้วยครับนี่คือรูปหล่อหลวงปู่หลิวครับ นะฮะเข้มเลยครับจมูกโด่งผิวเข้มๆเลยครับ เขาเรียกว่ารุ่นนี้ว่ารุ่นห่มคุมร่มเย็นเป็นสุขครับนะ ท่านสร้างในปีพ.ศ. 2541 ครับดูครับแล้วก็ต่อโค้ด คมๆครับ สวยสมบูรณ์มากพี่ๆจ๋าพร้อมเลี่ยมเงินครับหนาๆครับ นะขนาดองค์พระนะเทียบกับเหรียญบาทเห็นไหมครับ นะเหรียญบาทยังมีขนาดอ้วนกลมใหญ่กว่าเลยนะคุณพี่สุภาพสตรีก็บูชาได้นะครับนะคุณพี่สุภาพบุรุษก็บูชาได้รุ่นห่มคุมครับนะคอยปกป้องคุ้มภัยครับรุ่นนี้ครับบูชาเสริมโชคลาภบารมีนะครับได้ดีนักแลราคาไม่สูงด้วยครับพร้อมเลี่ยมเงินครับผมแบ่งให้นะครับไม่ถึง 3,000 นะครับพร้อมเลี่ยมกรอบเงินนะครับ นะพระเปล่าๆเนี่ยเคยปล่อยสูงสุดนะครับ 2,500 ถึง 3,000 นะครับวันนี้พร้อมเลี่ยมเงินให้ด้วยไม่ถึง 3,000 นะครับนะองค์นี้รุ่นห่มคุมครับ ต่อไปนี่ครับ รุ่นพุทธซ้อนครับนะ รุ่นพุทธซ้อนเนื้อทองฝาบาทครับสวยมากพี่ๆจ๋า สวยมากครับ นะฮะจมูกโด่งนิ้วครบสวยตอกโค้ดคมๆนะครับพระพุทธนะครับพระพุทธท่านเป็นตัวแทนของความปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับนะฮะ พระสังกัจจายท่านเป็นตัวแทนของความสุขนะครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับพญาเต่าเรือนนำพาไปค้าขายมีกำไรเห็นไหมครับพญาเต่าเรือนเหมือนคาบกำไรคาบเงินคาบทองนี่ครับรุ่นนี้ครับจัดสร้างและปลุกเสกนะหลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกในปีพ.ศ. 2535 ครับ เนื้อทองฝาบาทผมปล่อย เกือบถึง 4,500 5,000 นะครับเกือบแค่เกือบนะครับนะฮะ ใครพบเจอคลิปนี้นะครับผมแบ่งให้นะครับ ไม่ถึง 3,000 นะครับไม่ถึง 3,000 สวยมากครับพี่ๆพุทธซ้อนปี 35 เนื้อทองฝาบาทครับนะรับประกันพระแท้และทันหลวงปู่หลิวด้วยครับ ต่อไป องค์สุดท้ายครับองค์สุดท้าย ของเด็ด นะครับ มักอยู่ท้ายๆนะครับ นี่คือนะครับรุ่นพิเศษครับหลวงปู่หลิวนะครับเหรียญหลวงปู่หลิวรุ่นพิเศษสงครามเกาหลีกระไหลทองเดิมครับแจกกรรมการครับ นะกระไหลทองเดิมแจกกรรมการสวยมากครับ นะฮะสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2518 ครับ2518 ครับ นะฮะ กระไหลทองเดิมแจกกรรมการครับ สร้างนะกระไหลทองแบบนี้ไม่ถึง1,000 เหรียญครับพี่ๆไม่ถึง 1,000 เหรียญครับ นะครับ สวยสมบูรณ์มากครับ นะฮะจัดสร้างที่วัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรีนะครับในปีพ.ศ. 2518 ครับ นะเหรียญรุ่นนี้ต้องบอกว่าพุทธคุณครอบจักรวาลครับนะฮะถ้าปล่อยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเหรียญนี้นะฮะ <laughs> บอกเลยปล่อยไม่ได้ไม่เป็นไรครับนะวางแผนไว้ว่านะจะสั่งเลี่ยมทองหน่อยครับ นะสวยมากนะครับเป็นพระเหรียญยุคต้นที่มีมูลค่าสูงกว่าพญาเต่าเรือนนะครับ นะผมปล่อยเหรียญรุ่นนี้นะครับราคาสูงกว่าพญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจนะครับนะเหรียญรุ่นนี้ราคาสูงกว่าพญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจนะครับแต่ว่าบางท่านบางคนก็ให้ค่านิยมของพญาเต่าเรือนมากมากกว่าเหรียญนะครับแต่สำหรับผมนะ ผมให้ค่านิยมของเหรียญที่หายากนะสวยๆดูครับเล็บเท้าติดชัดมาก นะฮะท่านสร้างในปี 2518 ครับปีลึกมากครับ นะฮะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมและขอบพระคุณพี่ๆทางบ้านที่ส่งพระเครื่องเข้ามาวันนี้6องค์ครับ6องค์นะครับ นะฮะ6องค์สวยสมบูรณ์ทุกองค์เลยครับนะโบ๊ทโอฮาน่าพาเครื่องนะครับรับประกันพระแท้ตลอดชีพครับพี่ๆ 0924191588 โทรมาสอบถามก็ได้หรือ add ไลน์กันได้ยิ่งดีครับ add ไลน์ก็จะได้ส่งภาพนิ่งให้ครับได้ชมภาพกันด้วยนะครับ นะแล้วก็มีรูปในไทม์ไลน์ให้ชมนะผมจะลงรูปในไทม์ไลน์ให้ชมตลอดเวลาอย่าลืมกดไลค์นะครับด้านล่างขวามือยกไลค์ให้1ไลค์นะครับจิ้มไปเลยครับนะอันไลค์ไอ้ที่นิ้วโป้งคว่ำหัวเนี่ยอย่าไปกดนะครับพี่ๆ <laughs> ต้องผมพูดคำจาคำพูดคำไหนผิดพลาดไปนะครับต้องกราบขอโทษไว้ณที่นี้นะครับแต่ถ้าอยากจะติดตามกันฝากกดติดตามด้านล่างนะครับด้านล่างขวามือมีสีคำว่าติดตามสีแดงๆหรือ Subscribe นะครับจิ้มไปเลยครับ1ทีพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวทำไมท่านถึงดีนะครับทำไมผมถึงทำคลิปแต่พระเครื่องหลวงปู่หลิวทำไมผมถึงพูดแต่เรื่องหลวงปู่หลิวเพราะว่าผมนะครับนับถือในหลวงปู่หลิวนะครับตั้งแต่การเริ่มดำเนินชีวิตการทำธุรกิจจากเด็กต่างจังหวัดเด็กจังหวัดกาญจนบุรีครับบ้านผมอยู่จังหวัดกาญจนบุรีครับ อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับอยู่บนหลังเขื่อนศรีนครินทร์ครับนะครับ นะผมเดินทางมาปีนี้ปีที่13ครับนะบูชาแต่หลวงปู่หลิวครับนะไม่ว่าจะห้องทำงานครับดูฮะมีแต่หลวงปู่หลิวนะครับ มีแต่หลวงปู่หลิวนะครับ นะมีแต่หลวงปู่หลิวนะครับ นะผมเชื่อในหลวงปู่หลิวนะครับนะฮะเห็นไหมฮะมีแต่หลวงปู่หลิวนะครับนับถือนะในสร้อยก็มีแต่หลวงปู่หลิวเนี่ยนะครับนี่ฮะรูปหล่อนะครับหลวงปู่หลิวนะครับนะฮะหลวงปู่หลิวครับ นะครับขอให้ผู้ที่พบเจอคลิปนี้แข็งแรงมีสุขสมหวังร่ำรวยร่ำรวยนะครับขอให้หลวงปู่หลิวปกป้องคุ้มภัยทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ยิ่งดีนะครับพี่ๆวันนี้ผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ